ต้องสรุปเลขก่อน หวยออกกับแอดใช่ครับก็ จะพยายามเนาะหาเลข
ถ้าแอดสรุปเลขด้วยกันและแอดก็จะรวยไปด้วยกัน
<laughs> เราจะรวยไปด้วยกันท่านผู้ชมรอบนี้เหมือนกับว่า มันจะมานะ
เหมือนดวงพวกเราเนี่ยมัน
มันคิดว่า มันกำลังจะมา
อืม
จริงๆกลุ่มเรามีหลายคนนะท่านผู้ชมนะก็รอบแต่เมย์น้องเมย์จะถูกบ่อยกว่าเพื่อนท่านผู้ชม เพราะเมย์นี่ถ้าใครท้วงไม่ได้ท่านผู้ชมเอาหมดเลย <laughs> ตัวไหนที่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวเสียดายที่หลังนะโอ้เมย์เอาหมดท่านผู้ชมเข้าหมดทุกตัวเลย สรุปแล้วคนที่บอกไม่ได้นะแต่เมย์จะได้อยู่คนเดียวท่านผู้ชมเพราะเมย์จะเชื่อคนอื่นท้วง เราจะเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะแต่เมย์จะเชื่อในสิ่งที่คนอื่นท้วงจะเอาเลยทันที แล้วก็จะได้ด้วยนะ รอบที่แล้วมันถูก18ยังไม่รู้ตัวเลยอะท่านผู้ชมน้องเมย์ไม่รู้ตัวนะรอบที่แล้วว่าถูก18ท่านผู้ชมว่าเอามาจากไหน
ถูกแบบไม่รู้ตัว
ตัวเนี้ยท่านผู้ชมผมว่า มีโอกาสเหมือนกันนะที่วัดให้นั้นเนี่ย
อืม
ที่วัดให้ไว้นะท่านผู้ชม
เลขสวยด้วย89
8998นะผมว่าเนาะมันตรงกับเลขที่ผมคำนวณด้วยนะท่านผู้ชมนะ
9กับ8
9889แล้ว86ก็ได้เนาะ
มันมี789วะ
ท่านผู้ชมใครที่รับชมคลิปวิดีโอที่ผมทำหวยไว้เนาะท่านผู้ชมนะคอยดูเดี๋ยวผมจะมันสูตรมันเหมือนกับว่ามันจะพลิกได้อีกทีหนึ่งนะผมกำลังไปดูอยู่ว่าสรุปแล้วสูตรที่ผม ทำในวันนั้นนะที่ผมไลฟ์สดในวันนั้นนะ มันใช่หรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะ
ก็เป็นได้นะเพราะว่ามันก็ตรงไง กับที่เข้าไปดูอ่ะก็ตรงกับเลขที่ออกของทุกงวดที่ผ่านมา
ใช่
แต่ว่าเราต้องแทงหลอยตัวหน่อยไง
ใช่แต่มันก็หลายตัวสัก 3-4 ตัว
กลับไปกลับมาแต่คือว่าตรงเลย
แต่สูตรมันไม่ต้องกลับนะไม่ต้องกลับเลยที่ให้ไปก็คือมันจะตรงเลยท่านผู้ชมมันจะเป็น2ตัวล่างตรงๆแต่ว่าทีนี้ที่มันแปลกก็คือว่า
ใช่ ใช่
ในสูตรที่มันเป็นสูตรบวกตอนนี้ผมกำลังว่า
เลขสี่
พอมันเป็นสูตรลบท่านผู้ชมมันก็เสือกมาตรงกันอีก
สี่มาอีกแล้วค่ะ
เลขสี่มั้งเนี่ย
พวกเราได้สี่พร้อม
4
เลขสี่
กันแล้วก็สี่มาจ้า
นี่
สี่มาจ้าสี่จ้า
นี่ เลขสี่
สี่สี่ปะเนี่ย
ฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวจะพาหาเลขไปเรื่อยๆเด้อต้นเลขต้นกล้วยยังไม่ได้หาเด้อนี่ ยังไม่ได้หาเลยท่านผู้ชมเลขต้นกล้วยนะ
อันนี้ได้กลิ่นอะไรนู่นอะ
กินอะไร
อะไรนะ
ขนมเหรอ
ไม่ใช่อะไร เนี่ย
เหม็นไหมเหรอ
เหม็นไหม้เลย
ก็ไม่ถึงยังไม่ทันไหม้ไม่ใช่เหรอ
กินทูบหรือเปล่ามันไม่ได้ไหม้แล้ว
แต่กินทุบแบบนี้เหรอ
ไม่รู้อะ กินเหมือนไฟไหม้
เดี๋ยวพี่ไม่เอานั่นแหละเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวจะคว่ำ
ไม่ไหม้แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อไม่ใช่หรอกที่เรามากลางคืนไม่ใช่อะไรนะผู้ชมเพราะว่าหลีกเลี่ยงคนเยอะด้วย
เลขสี่
เราแต่เรา4-5 คนที่มาด้วยกันเนี่ยคือกินข้าวด้วยกันอยู่แล้วเนาะก็อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่สำหรับคนที่มาจากที่อื่นน่ะ เราก็ไม่รู้ไงท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เรากำลังลองขอโชคขอลาภกับ ไอ้ไข่อยู่เนาะตรงนี้ก็จะเป็นการไลฟ์สดที่ แค่คลิปเดียวนะท่านผู้ชมเนาะจะทำแบบว่าสั้นๆเท่าไหร่เท่านั้นนะที่ของไอ้ไข่เนาะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายของเจ้าแม่ตะเคียนด้วยเนาะก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเพราะว่า เรากลัวหมากัด <laughs> อาจจะถือกล้องไม่ได้นะ
หมาเยอะมากแล้วหมาที่นี่ดุด้วยค่ะ
หมาที่มันดุนะ
มันกัดเลย
เราก็จะไปที่บ้านลุงด้วยนะครับวันนี้ นะครับไปที่บ้านลุงด้วยเนาะ กะว่าจะไปขอแม่ตานีนะครับกล้วยแม่ตานีด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าลุงจะอยู่หรือเปล่าเหมือนกัน ลองพลิกตรงไอ้ไข่ที่มี
มันเลขมีเลขอยู่นะ
ตรงไหน
เนี่ย
พี่เมย์เห็นเลขอะไรมันเลขห้าอะไร
ตรงไหน
ดูดิ โตนี่ เห็นปะ
ตรงไหน ตรงคอเหรอ
อืม
ตรงคอน่ะเหมือนเลขห้าเลยอ่ะ
ไฟหลบเลยดิ เอาไฟหลบลงเลยดิ เอาไม่ใช่หลบขนาดนั้นสิเอาหลบออกจากกล้อง
เอาไฟต้องฉายไฟไม่ใช่ฉายไม่เห็นอ่ะ
อยู่ใต้นั่นเหรอตรงใต้คางเหรอ
น่ะเห็นไหม
อันนี้ตัวนี้ตัว
เห็นเลขไหม
เหมือน 8เหมือน
นี้ตัวนี้
เออใช่
9 เลยวะ
ตรงนั้นน่ะ
แต่มันคง
อันนี้ก็มันเหมือนคล้ายๆ
เหมือนห้าไหมออง
อันนี้เลขห้า
ห้าอันแรกนะห้า
แต่อันนี้เลขอันนี้ก็เหมือนมีเลขด้วย
เหมือน 8เหมือน9เลยนะ ท่านผู้ชมเนาะ แต่มันเข้าไปไม่ถึงเนาะ
แต่เห็นเลขเจ็ดเลขห้า
ฮะ
ทั้งนี้บางทีมันเป็นแปดเลขเจ็ดเลขห้า
ไฟกล้องมันส่องไม่เห็นนะมันแปลก ตรงที่กล้องมันทำไมมันเปิดไฟไม่ได้เนี่ยงงมากเลย ฮะ
ห้าเดี๋ยว
มันห้าก็เหมือน
ไม่โต